โชว์ซะหน่อยโชว์ซะหน่อยดูพี่สมพร โอ้ดูตาเล็กทำได้เดี๋ยวเด้อ้าวอ้าวโชว์อ้าว อ้าวอย่าให้เสียฟอร์มอย่าให้เสียฟอร์ม อ้าวอ้าวลงได้ไหมลงได้ไหม ฮะ มันเก่ง <laughs> มันเก่งเอาอีกรอบนึงโชว์อีกรอบนึง โชว์พี่สมพรอีกรอบนึง ว่าหนูทำได้แล้ว อัพเออเอาออกกำลังกายเอา หนึ่งแล้ว สามอึดอึด ฮึด อึดฮึด ไม่ได้เอาอีกรอบไหมอึบ หนึ่งอึบโอ้ <laughs> เฮ้ยเอาปากเอาหนึ่ง อึดอึดขึ้นไหมขึ้นไป อ๋อไม่ได้พอ
ถ้าใส่แต่กูอาจจะสลับ
พอแล้ว จบข่าว